เล่นง่ายนะครับผมเล่นง่ายสับลูกซองเนี่ยเนี่ยอันนี้คือผมสับสดนะผม ถ้าคนที่สับซองเก่งๆเนี่ยก็ถามว่าโกงไหมก็ก็โกงอยู่แล้วแล้วปืนลูกซองเนี่ย เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมตอนนี้เรา อยู่กับเกม Point Blank นะครับเราอยู่กับการทุยเราอยู่กับข่าวสารใหม่ของเกม Point Blank นะครับผมจริงๆมันก็มีมาได้สักสามวันแล้วล่ะนะ ซึ่งก็หลังจากที่เกม Point Blank ได้มีการอัปเดตใหม่เนาะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบการลงโทษสำหรับผู้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับฉบับปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมเนาะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็เล็กน้อยๆนะแล้วก็มีมีประเด็นใหญ่อยู่จุดหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจมากเกี่ยวกับแบนมาโคนั่นเองนะครับ ตัวเกมก็ได้ทำแบบสอบถามมาว่า ผู้เล่นอ่ะจะเอากันยังไงนะครับผมอ่ะซึ่งกฎระเบียบตัวนี้ก็ได้มีการประกาศวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับผมซึ่งกฎระเบียบใหม่เนี่ยจะมีผลบังคับใช้วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับผมก็ ประมาณวันอังคารนะครับประมาณวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดเนาะประมาณประมาณวันอังคารนะครับผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยน การลงโทษหรือการแบน ไอ ดี ตัวละครที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยจะมีผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปผู้ผู้ที่ตรวจพบใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือเครื่องมือช่วยเล่นในเกม Point Blank จากทีมงานจะถูกลงโทษ ด้วยการระงับบัญชีตามลำดับชั้น ใหม่ของการลงโทษนะครับผมเนาะก็คือกฎเดิมเนี่ยอ่ะเรามาดูกฎเดิมกันก่อนนะครับกฎเดิมเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าครั้งนะครับผม ห้าครั้งนะครับห้าครั้งนะอ่าซึ่งจะมีสองแบบก็คือมีแบบเอ่อใช้โปรกับใช้คำสุภาพใช้คำที่มันไม่ไม่สุภาพนะครับผม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยห้าคนที่ใช้โปรเนี่ยสามวันครั้งที่สองเจ็ดวันครั้งที่สามสิบห้าวันครั้งที่สี่สามสิบวันครั้งที่ห้าถาวรนะครับผม ส่วนใช้คำไม่สุภาพเนี่ยครั้งแรกก็คือหนึ่งวันครั้งที่สองสามวันครั้งที่ ครั้งที่สามเจ็ดวันครั้งที่สี่สิบวันครั้งที่ห้าสามสิบวันนะครับ ส่วนกฎระเบียบใหม่เนี่ยจากห้าจะถูกลดเหลือสี่นะครับผมเนาะ ก็คือ สำหรับคนที่ใช้โปรเนี่ย ครั้งที่หนึ่งสิบห้าวันครั้งที่สองสามสิบวันครั้ง ครั้งเอ้ยเออครั้งที่สองสามสิบวันครั้งที่สามหกสิบวันครั้งที่สี่ถาวรนะครับผมเนาะ ส่วนใช้คำไม่สุภาพเนี่ยครั้งที่หนึ่งหนึ่งวันครั้งที่สองสามวันครั้งที่สามเจ็ดวันนะครับแล้วก็ครั้ง ที่สี่เนี่ยมันจะมีสิบวันกับสามสิบวันอันนี้น่าจะแล้วแต่ดุลพินิจหรือว่าอาจจะดูก่อนว่าใช้คำถ้อยคำที่รุนแรงหรือเหยียดมากเกินไปไหมก็อาจจะโดนสามสิบวันนะครับผมจริงๆเนี่ยผมอยากปรับให้มันเหลือแค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งให้โดนแบนไปเลย สี่ครั้งเนี่ยผมมองว่ามันเยอะเกินไป สี่ครั้งเนี่ยมันคือโอกาสที่คุณจะสามารถใช้โปรแกรมโกงแล้วคุณ คุณจะรอดอ่ะคุณมีโอกาสที่คุณจะรอดสามครั้งประมาณนั้นนะ คุณมีโอกาสที่คุณจะรอดสี่ครั้งอ่ะสมมติวันนี้คุณใช้โปรอ่ะสิบห้าวัน ถัดมาอีกวันหนึ่งคุณใช้โปรสามสิบวันถัดมาอีกทีหนึ่งหกสิบวันถัดมาอีกทีนึงเนี่ยคุณถึงจะโดนแบนถาวรซึ่งมันใช้ระยะเวลา นานพอสมควรนะครับถ้า ถ้าเราดูจำนวนวันเนี่ยถ้าสมมติผมใช้ติดต่อกันเนี่ยวันแรกเนี่ยผมโดนสิบห้าวันใช่ไหมสิบห้าวันครั้งที่สองเนี่ยผมใช้ละหลังจากที่ผมโดนปลดแบนมาใช่ไหมผมใช้อีกผมก็จะโดนอีกสามสิบวันก็จะเป็นสี่สิบห้าวันแล้วถ้าเกิดผม ถูกปลดแบนมาแล้วเนี่ยผมใช้อีกครั้งที่สามผมก็จะโดนหกสิบวันประมาณหนึ่งร้อยห้าวันกว่าจะโดนแบนนะครับผม หนึ่งร้อยห้าวันกว่าจะโดนแบนแต่ว่าจะมีโอกาสเล่นเนี่ยแค่สามครั้งเท่านั้นประมาณสามครั้งสี่ครั้งนะเพราะว่าครั้งที่สี่คุณโดนแบนเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งร้อยห้าวันกว่าคุณจะโดนแบนแต่ว่าคุณจะมีโอกาสเล่นเนี่ยแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมส่วนมากเขาก็สมัคร ไอ ดี ใหม่ จริงๆผมอยากให้แบบ สองถึงสาม ครั้งคือแบนไปเลยนะ สองถึงสาม ครั้งเนี่ยคือสี่ครั้งผมมองว่าเยอะไป แต่ว่าอันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าทีมงานเขาตัดสินมาอย่างนี้แล้วมันมันคือมันคือเขาเขาประชุมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ผลได้บทสรุปมากลายเป็นอย่างนี้ซึ่งผมมองว่า จำนวนวันมันก็โอเคอยู่สิบห้า สามสิบ หกสิบเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าระยะเวลาในการโดนแบนเนี่ยถือว่ายาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะเอ่อทีมงาน ทีมงานสงวนสิทธิ์แบนถาวรทันทีกรณีตรวจสอบพบว่ามีความตั้งใจหรือจงใจคือถ้าทีมงานตรวจสอบดูแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งจงใจ เล่นโปรอะแบนถาวรทิ้งเลยครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคือมันจะมีข้อแม้ขึ้นมาอีกข้อนึงว่าถ้าเขาตรวจแล้วเนี่ยแล้วเขาเจอว่ามึงจงใจใช้แล้วมึงจงใจกลั่นแกล้งนะมึงโดนถาวรทันทีเลยจะไม่มีครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมจะไม่มีนะ นี่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่ต้องการคัดค้านก็ติดต่อ จี เอ็ม ที่เว็บไซต์หลักนะครับผมเนาะ ต่อมานั่นคือประเด็นหลักของเราก็คือมาตรการสำหรับผู้เล่นที่มีการใช้ชุดคำสั่งมาโครนะครับ จี เอ็ม ก็ได้อธิบายมานะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างมาก ต่อเนื่องเพื่อช่วยให้ผู้เล่น เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นโดยโปรแกรมประเภทมาโครถือเป็นอีกถือเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมซึ่งมีรูปแบบการใช้งานฟรีหรือเฉพาะอุปกรณ์ซึ่งเป็น เป็นอุปกรณ์ชุดคำสั่งซึ่งสามารถปรับแต่งตั้งค่าได้โดยอิสระ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทีมงานได้รับการเสนอแนะติชมในส่วนเกี่ยวกับมาโครซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้เล่นทั่วไปและทำให้เกิดความแตกต่างและ ผิดปกติในการเล่นเกม Point Blank อย่างชัดเจนอันเนื่องมาจากผลการทำงานของชุดคำสั่งมาโคร นะครับผมเนาะก็ จี เอ็ม ก็บอกประมาณนี้ จี เอ็ม เขาก็บอกว่า ทีมงานเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ อืม เขาก็เลยได้หาทางเขาได้แบบปรึกษากับผู้พัฒนาแล้วตามรายละเอียดที่เขาได้บอกมาประมาณนี้ ทางเนี้ยทีมทีมงานเนี่ยขอความร่วมมือผู้เล่นในการตอบแบบสอบถามนะครับผมเพื่อรวมเพื่อรวบรวมความคิดเห็นว่าเขาจะเอาไปทำยังไงต่อเกี่ยวกับมาโครนะครับผมเนาะก็สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมาโครนะครับส่วนตัวผมมองว่า มัน ถามว่ามันโกงไหมมันก็โกง เออแต่ถามว่ามันมันโกงไหมมันมันก็โกงอ่า แล้วถามว่าเออ มันต่างจากโปรแกรมช่วยเล่นไหมมัน มันก็ไม่ต่างจากโปรแกรมช่วยเล่นนะถ้าพูดถึงนะ มันมันก็ไม่ต่างมันมันไม่ต่างกันมากเอางี้ดีกว่าคือคือ คือคือโปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่มันผิดกฎเกมอ่ะอันนี้คือผิดแต่มาโครเนี่ยมันไม่เชิงว่าผิดแล้วมันก็ไม่เชิงว่าถูกคือมันอยู่กึ่งกลางนะแล้วถ้าเกิดเขาทะเลาะกันเนี่ยอย่างที่ผมไปอ่านในกลุ่ม พอยแบงค์ใจเกินร้อยมาเนี่ยเขาก็เถียงกันนะเขาคือเขาก็เถียงกันว่าเฮ้ย ก็ทำไมคุณต้องบอกมาโครโกงอ่ะมาโครมันก็มีขายทั่วไปอ่ะทำไมคุณไม่ไปซื้อมามีตังค์คุณก็ไปซื้อมาสิ คนอีกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันอะไรประมาณนี้อีกคนก็บอกเอ้าก็มาโครมันก็เหมือนไอเทมในเกมอ่ะเกมมันก็ขายไอเทมอ่ะเอออีกคนก็บอกมันก็ใช่ก็เกมมันก็ขายไอเทมในเกมไง แต่มาโครมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอีกคนก็เถียงว่าเอ้า มาโครมันจะไม่ต่างจากโปรแกรมไอไปต่างจากไอเทมในเกมได้ยังไงอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกันอ่ะคือคุณก็สามารถซื้อได้ทำไมไม่ซื้อมาเล่นกันวะแล้วมึงจะมาด่าคนใช้มาโครทำไมประเด็นมันเถียงกันประมาณนี้นะอืมมันเถียงกันประมาณนี้ นะมันเถียงกันประมาณนี้ <laughs> นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำแบบสอบถามกันซึ่งผมก็ทำคร่าวๆไว้คือผมก็เป็น ผู้ชายเนาะก็ผมก็เลือกผู้ชายอายุผมก็มากกว่ายี่สิบสามปีขึ้นไปส่วนการเล่น Point Blank เนี่ยผมเล่นมาแต่ค่าย เอ็น ซี ทู แล้วผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปีผมก็เลยเลือก เก้าถึงสิบเอ็ด ปีไปนะครับส่วนมาโครถามว่าผมเคยเล่นไหมผมเคยเล่นนะมาโครอ่ะแต่ผมไม่ได้ชอบเล่นอ่ะผมแบบผมอยากเล่นเพียวๆมากกว่าเคยเล่นมาโครมาแล้วรู้สึกหงุดหงิดนะครับปัจจุบันท่านใช้มาโครอยู่หรือไม่ผมก็ตอบมาเคยว่า เคยใช้และเลิกใช้มานานแล้วเออเคยใช้แล้วก็เลิกใช้มาแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะมาโครอ่ะผมเล่นมาโครแค่แบบ ผมมีอ่ะมีมาโครแต่ผมเล่นแบบ เล่นแค่แบบนานๆทีเล่นน่ะแล้วก็ผมผมก็เลิกเล่นไปเลยคือแบบไม่ชอบอ่ะเวลาเล่นมาโครอ่ะมัน มันรู้สึกแหม่งๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ระหว่างเล่นเกมท่านเคยเจอผู้เล่นที่เคยใช้มาโครหรือไม่ก็ก็เจอประจำนั่นแหละเออความรู้สึกท่านรู้สึกอย่างไรกับการใช้หรือเมื่อเจอผู้เล่นที่ใช้มาโครรู้สึกไม่สนุกแล้วก็ไม่ไม่พอใจเออมัน ความรู้สึกนะไม่สนุกแล้วก็ไม่พอใจเพราะว่า คือคนเราอะถ้าเราถ้าเราไม่มีแล้วเราไปเจอคนที่มีอะมันจะเกิดความไม่สนุกแล้วมันจะไม่พอใจนะครับมันคือเกิดความเหลื่อมล้ำ ถามว่าเฮ้ยมันเหลื่อมล้ำยังไงอะคือมึงก็มีตังค์มึงไม่ซื้อนั่นแหละไอ้เหี้ยมันก็เถียงกันประเด็นเนี่ย <laughs> แล้วคนก็บอกก็กูไม่ซื้อก็กูไม่เล่นไงไอ้คนก็บอก ก็มึงมีโอกาสซื้อได้ทำไมมึงไม่ซื้อมึงไม่ซื้อแล้วมึงก็มาร้องพวกกูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเถียงกันประเด็นนี้จริง นะเออ เนาะ ท่านท่านต้องการให้มีมาตรการอย่างไรเกี่ยวกับการกับไอ้ทุยเกี่ยวกับ การใช้มาโครซึ่งผมมองว่า เอ่อ จี เอ็ม เขาบอกว่าอนุญาตให้มีการใช้กับแบนและไม่อนุญาตให้มีการใช้มาโครกับสร้างเซิร์ฟสำหรับผู้ใช้มาโครโดยเฉพาะ ซึ่งอืมคือเราต้องคุยกันก่อนนะว่าเกมมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งอะถ้าเกิดตัวเกมเขาไม่อยากเสียผู้เล่นที่ใช้มาโครไปเขาก็อาจจะต้อง อาจจะต้องมาสร้างเซิร์ฟแทนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ผมก็มองว่า แบนไปเลยดีกว่า แบนแล้วไม่อนุญาตให้ใช้มันจะได้ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำกันมันจะได้มันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าก็ ไม่ตังมึงก็ไม่ซื้อมึงก็มาล้อกูมึงก็มาด่ากูอะไรเงี้ยครับแบนแบนแม่งไปเลยจบอะไรเงี้ย อืมก็คือผมมองว่าแบนไปเลยดีกว่ามาโค มาโคมันก็ไม่ต่างจากโปรแกรมช่วยเล่นนะพูดถึงนะมันก็ไม่ต่างแต่มันเป็นอารมณ์เหมือนมันเป็นโปรที่มันถูกกฎหมายเอางี้ดีกว่า <laughs> อารมณ์เหมือนมันเหมือนเป็นโปรที่ถูกกฎหมายอ่ะเออ พอพอจะเข้าใจความหมายที่สื่อไหมเออเออมันอารมณ์ประมาณนั้นมาโคอ่ะเออ ท่านคิดเห็นเกี่ยวกับการลงโทษ ใดเหมาะสมที่สุดกับการผู้เล่นที่ใช้มาโครผมมองว่า ถ้าจะแบนเลยผมมองว่ามันก็ มันก็โหดเกินไป คือคือ คือที่ผมแบนเนี่ยคือแบนไอไอไอที่ผมเลือกข้างบนเนี่ยคือแบนเนี่ยหมายความว่าไม่ให้ใช้มาโครเลยแต่ถ้าเกิดคนที่ใช้มาโครเนี่ย ก็เอ่อ ให้เด้งออกจากเซิร์ฟไปดีกว่า อืมผมมองว่าให้เด้งออกจากเซิร์ฟไปเลยถ้าแบนเนี่ยผมมองว่ามันมันโหดร้ายเกินไป เพราะว่า มาโครมันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าโปรแต่มันก็ไม่ได้ถูกเสมอไปเออมันมันก้ำกึ่งนะผมมองว่าถ้าเกิดสมมติผมใช้มาโครผมเข้าเซิร์ฟปุ๊บผมโดนเตะออกเซิร์ฟเลยดีกว่าแต่ไม่โดนแบนอะไรเงี้ยเออประมาณนี้ผมมองว่าจะโอเคกว่า ถ้ามีความคิดเห็นว่ามาโครชนิดใดส่งผลกระทบต่อเกมมากที่สุด ผมมองว่าลูกซองกระทบสุดแล้วอืม ข้อเสนอแนะผมไม่มีครับผมก็ก็ส่งเลยครับผม ซึ่งข้อเสนอแนะผมก็ไม่มีอะไรนะครับคือรายละเอียดประมาณนี้นะอืม โอเคครับเดี๋ยวเรา แวะเข้าไปเล่นลูกซองกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับมาโครกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อยู่กับปืนลูกซองนะครับผมเนาะ อยู่กับปืนลูกซองนะ ก็เราก็จะว่ากันด้วยปืนลูกซองแล้วก็ว่ากันด้วยปืนมาโค มาโคเนี่ย คือถ้าเล่นลูกถ้าเล่นสไนหรือว่าเล่นกลเนี่ยมัน มันก็ มันถามว่ามันโกงไหมมันก็โกงอยู่แต่มันมันก็ไม่ได้โกงเท่ากับปืนลูกซองครับผม ที่มันโกงมากๆเลยเนี่ยคือลูกซองครับผมเพราะว่า มาโครเนี่ยมันจะทำให้เรา เล่นง่ายนะครับผมเล่นง่ายสับลูกซองเนี่ยเนี่ยอันนี้คือผมสับสดนะผม ถ้าคนที่สับซองเก่งๆเนี่ยก็ถามว่าโกงไหมก็ก็โกงอยู่แล้ว แล้วปืนลูกซองเนี่ย มันเป็นปืนที่แบบว่าถ้าโดนเต็มๆอ่ะนัดเดียวตายครับผมนัดเดียวตายส่วนมากก็สองนัดตายครับผมเนาะสำหรับปืนลูกซองนะ เออแล้วคือลูกซองเนี่ยมันก็จะมีไอเทมในการช่วยเล่นของปืนลูกซองอยู่ก็คือมีหัวกระสุน หัวกระสุนเพิ่มความแม่นยำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไปหาหน้ากากที่บวกความแม่นยำมาอีกอะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้โกงมากเลยครับผม มันก็ทำให้โกงนะอันนี้อันนี้ยังไม่พูดถึงมาโครนะนี่พูดถึงแค่ไอเทมนะครับผมมัน มันก็มันก็จะมีความโกงมากแล้วนะครับผมเนาะแล้วถ้าบวกกับมาโครไปอีกเนี่ยมันก็จะโกงมากๆครับผม นะส่วนตัวความคิดเห็นผมเนี่ยผมอยากให้แบนมาโครไปเลยครับผม ผมอยากให้แบนมาโครไปเลยครับผมเพราะว่า เพราะว่าถามว่าทำไมถึงอยากให้แบนมาโครเหตุผลที่ผมอยากให้แบนมาโครเนี่ยเพราะว่า มันค่อนข้างโกงแล้วก็มันก้ำกึ่งเกินไปนะ คือมาโครเนี่ย มันยังไงอะ มันมันเหมือนโปรแกรมช่วยเล่นแต่มันก็ไม่เชิง แต่ถ้าเรามองไปในลึกๆแล้วเนี่ย กูแตกแล้ว แต่ถ้าเรามองกันลึกๆแล้วถามว่ามาโครมันคือโปรแกรมช่วยเล่นไหม คำตอบคือใช่ครับ มันคือมันคือโปรแกรมช่วยเล่นครับเป็นโปรแกรมช่วยเล่นที่ที่มันมาอยู่ในรูปแบบของฟังก์ชันนะครับผม พอพอนึกออกไหม เออมันเป็นโปรแกรมช่วยเล่นครับผมเพราะว่า อะไรที่เราไม่ได้ทำเองมันก็นับว่าเป็นโปรแกรมช่วยเล่นหมดครับผม อันเนี้ยเรายังเรายังไม่ต้องมองว่าหาซื้อหรือหาซื้อได้หรือหาซื้อไม่ได้เรามองว่าโปรแกรม ช่วยเล่นอ่ะก็คือก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วมันคือโปรแกรมช่วยเล่นซึ่งเกมอ่ะเขาห้ามอยู่แล้วว่า ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันผิดกฎเกมซึ่งซึ่งมาโครเนี่ยประเด็นคือมันมามันมากับเมาส์มันเป็นฟังก์ชันที่มันมากับเมาส์ แป๊บนึงนะจะจาม โอ้ย มันเป็นฟังก์ชันที่มันมากับเมาส์นะครับผมนะมันเป็นฟังก์ชันที่มากับเมาส์เพราะฉะนั้นมันก็ มันเป็นโปรแกรมอะที่เขาลงมาแล้วอะเออคือ เราอะไรอะไรที่เราไม่ได้เล่นเองหรือเราไม่ได้ทำเองมันก็คือโปรแกรมช่วยเล่นนะครับผม แต่มันเป็น <laughs> ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักนัด มันอารมณ์เหมือนมันเป็น โปรแกรมช่วยเล่นสี สีเทาๆอ่ะมันมันก็ไม่เชิงว่าเป็นสีดำเลยอ่ะเอออย่างโปรเนี่ยคือคือคือมันมันเป็นสีดำเลยไงโปรอ่ะคือมันดำเลยมันดำเมี่ยมเลยอารมณ์เหมือนแบบว่าโปรอ่ะมันเป็นสายดำแต่มาโครมันมันเป็นมันเป็นสายมันเป็นสายเทาอ่ะเอออารมณ์มันประมาณนั้นอ่ะมันก้ำกึ่งแต่ถ้าเราลองมองเข้าไปเลย มองเข้าไปในตัวของมันจริงๆมองเข้าไปลึกๆโดยที่เราทิ้งตรรกะไอ้ไอ้คำว่า หาซื้อที่ไหนก็ได้ นะ หาซื้อที่ไหนก็ได้ ทำไมมึงไม่ซื้อ เราทิ้งตรรกะนี้ไปครับ เรายังไม่ต้องคิด เรา เรา เราคิดแบบนี้ว่า อะไรที่เราไม่ได้เล่นเองอ่ะ มันก็คือโปรแกรมช่วยเล่นครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว โปรแกรมช่วยเล่นอ่ะ แล้วมาโครมันช่วยคุณเล่นไหม ช่วย ช่วยยังไง ช่วยให้คุณไม่ต้องสับปืนเอง ช่วยคุมปืนให้คุณ โดยคุณทำเพียงแค่คลิกครั้งเดียว ปืนมันก็จะยิงแบบ แบบที่คุณตั้งค่าไว้อะ นั่นแหละ มันก็คือโปรแกรมช่วยเล่นแหละ ถ้าเรามองเนื้อในของมันแล้วอะ มันก็คือโปรแกรมช่วยเล่นนั่นแหละ มันก็ไม่ต่างจากโปร แต่แค่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสีเทา แค่นั้นเอง มันไม่ได้เป็นสีดำ ผมมองว่าแบนไปเลยครับผม มันจะได้ไม่มี ข้อแบบ ข้อพิพาทกันอย่างทุกวันเนี้ย จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน มันจะได้ไม่ทะเลาะกันไง เออ มันจะได้ไม่ทะเลาะกัน ไอ้ที่ยิงไม่โดน มันจะได้ไม่ทะเลาะกันครับผม โอ้ย ไอ้เหี้ยแตก เอาละครับผม แล้วก็ทีเนี้ย มันก็จะมีคนแย้งขึ้นมาอีกทีว่า อ้าว ถ้ามองกันดีๆแล้วเนี่ย มาโคอ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไร มันก็ไม่ต่างกับไอเทมในเกมอ่ะ ไอที่ไอเทมในเกมยังมีไอเทมสับเร็วนู่นนี่นั่น เอ่อ ยังไงอ่ะ มันเป็น ยังไงวะ มัน มันต้อง มันก็ก้ำกึ่งไงที่ผมบอกอ่ะ เออ แต่ว่าไอเทมในเกมมันก็คือของในเกมที่เขาอนุญาตนะครับผม ที่ทุกคน สามารถซื้อได้ครับผม ซึ่งไอเทมในเกมเนี่ยทุกคนสามารถซื้อได้ นะครับ ทุกคนสามารถซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็สามารถซื้อได้ในงบที่มันไม่ มันไม่ได้แพงนะ เออ ผมถามว่า เอ้า มาโครมันก็ไม่แพงนะพี่ ถูกๆมันก็มี มัน มันก็ใช่ไง ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เออ มัน เขาก็จะเอาประเด็นนี้มาเถียงกัน แต่ผมมองว่า ผมมองว่า อ่า ผมมองว่าไอเทมในเกมอ่ะ มันก็คือไอเทมในเกมอ่ะ เออ มันเป็นไอเทมในเกมที่ทุกคนสามารถซื้อได้ แล้วก็มันถูกกฎเกม มันไม่ได้ผิดกฎเกมครับผม มันไม่ได้ผิดกฎเกม เออ แล้วก็ มันพูดยากว่ะ มันคือประเด็นอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันก้ำกึ่งอ่ะ เออ มาโครมันไม่ถูก แล้วมันก็ไม่ผิดอ่ะ มันกลางๆอ่ะ แต่ไอเทมในเกมมันก็คือไอเทมในเกมครับ มันไม่ใช่โปรแกรมช่วยเล่น ไอเทมในเกมมันก็คือไอเทมในเกม เป็นไอเทมที่ถูก ที่ถูกทำมาเพื่อให้ เพื่อให้ท่าน เอ่อ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้ เอ่อ ใช้การอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นอย่างเราๆ โดยการแลกเงินนะครับผมเนาะ ถามว่าทำไมเกมต้องทำไอเทมมาขายอ่ะ คุณอย่าลืมนะว่าเกมมันคือธุรกิจนะครับผม เกมมันคือธุรกิจอ่ะ เหมือนเราขายของอ่ะ คุณซื้อไก่มาแล้วคุณจะขายไก่ทอดเนี่ย คุณจะขายให้เขาฟรีๆเหรอ คุณซื้อไก่มาสามสิบบาท คุณยกให้เขาฟรีเหรอ เจ๊ง เกมเหมือนกันครับ เกมเหมือนกันครับผม คือเกมมัน มัน มันเหมือนกัน เกมเหมือนกันครับ เกมก็เหมือนค้าขาย มันคือธุรกิจเขาต้องหาตังค์ ถามว่าหาตังค์ให้ใครอ่ะ ก็หาตังค์ให้คนที่เป็นเจ้าของเกมที่เขาสร้างเกมขึ้นมาเพื่อที่เขาจะหากำไรโดยการขายไอเทม อ่า แล้วก็เงินที่ได้บางส่วนก็เอาไปจ่ายให้กับ จี เอ็ม ให้กับทีมงานที่เขาคอยดูแล เอ่อ เกมนู่นนี่นั่นลูกจ้างของเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนผม ผมก็ ผมก็ทำงานเป็น เป็นลูกจ้างเหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องทำงานในส่วนของผมอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรที่มันผิดมันก็คือผิดนะครับผม มันไม่เหลื่อมล้ำไง คือถ้าเกิดมีมาโครเนี่ยมันเหลื่อมล้ำ บางคนเขา เขาก็ไม่ได้มีงบที่จะซื้อมาโคร บางคนบอก ก็มาโครมันพูดถึงมันก็มีหลายราคาครับผม เฮ้ย จะแตกกู มาโครเนี่ย มันมีกับเมาส์ตั้งแต่หลัก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปจนถึงหลักพัน สองพัน สามพัน ก็ว่ากันไป แต่ที่ผมเคยเห็นถูกสุดเนี่ย ที่ผมซื้อมา ที่ผมเคยเล่นน่ะ คือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เมาส์ โอเคอร์ วี แปดสอง สำหรับท่านผู้ชมเนี่ย คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมาโครนะครับ ผมมองก็สามารถเม้น เอ่อ ไว้ด้านล่างใต้คลิปผมได้ เรามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่านะครับ เฮ้ย แตกกู ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าแบนไปเลยมาโครเนาะ แบนไปเลยครับ เพราะว่าตัวเกมเขาก็เอา เอาเบเล่ฟ้ามาขายแทนมาโครแล้วนะครับผม เพราะว่าตัวเกมเขาทำมาแล้ว เบเล่ฟ้าเนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนกับมาโครอะ แต่แค่ว่าเรา เราต้องสับเองแค่นั้นเองนะ ซึ่งเกมก็อำนวยความสะดวกมาให้แล้ว สำหรับคนที่อยากเล่นมาโครแต่ไม่อยากผิดกฎเกมก็หาซื้อเบ เบเล่ฟ้าเอานะครับผมเนาะ เพราะเบเล่ฟ้าเนี่ยมันก็คือ มันก็คือมาโครอะ มาโครที่ถูกกฎหมายอะ <laughs> มาโครที่ถูกกฎเกมนะครับผมเนาะ เออ ซึ่งก็ไปหาซื้อกันเองได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันอำนวยความสะดวกให้เราแค่ แค่เร็ว แต่ที่เหลือเราต้องสับเองนะครับผมเนาะ ผมก็อาจจะพูดวนนะครับผม เพราะว่าผม ผมด้นสดนะ ผมก็พูดผมไปเรื่อยๆตามความคิดเห็นผม เจอคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย